วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสอง นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center Hall หก Hall เจ็ด เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานในการเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่ระดับสากล เป็นการเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย หรือ Federation of Thai Fashion Designer ซึ่งสมาคมนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก่อตั้งขึ้น ตามแนวพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาผ้า และงานหัตถศิลป์ไทยให้คงอยู่คู่สังคมไทย ให้เป็นที่รู้จักในนานาประเทศ สร้างวิชาชีพและรายได้กลับคืนสู่เศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน โดยได้จดทะเบียนก่อตั้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงรับเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ ในการนี้ทรงฟังการเสวนาในหัวข้อการออกแบบแฟชั่นไทยสู่ระดับสากล โดยนายพลพัฒน์อัศวประภา นายกสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย นายถากูลพานิชกุล ดีไซเนอร์ไทย ผู้ที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ นายกุลวิทย์เหล่าสุขศรี บรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น รวมทั้งนางสาวโสภาวดี เพชรชาติ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทคลับทเวนตี้วันประเทศไทยจำกัด ที่ร่วมกันถ่ายทอดองค์ความรู้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานของสมาคม โดยการรวมตัวของนักออกแบบไทยที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและส่งเสริมโคชชิ่งผู้เข้าร่วมโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกของกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขับเคลื่อนวงการอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยให้เข้มแข็งยั่งยืน สามารถแข่งขันกับตลาดสากล นอกจากนี้ยังมีแผนงานที่จะจัดกิจกรรมจิตอาสาลงพื้นที่ร่วมกับชุมชน อาทิ ให้คำแนะนำแนวทางการออกแบบผ้าไทยให้ทันสมัย เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย และส่งเสริมงานหัตถศิลป์ในชุมชน รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามาสืบสานงานที่บรรพบุรุษและชุมชนได้สร้างสรรค์ เพื่อไม่ให้มรดกทางภูมิปัญญาสูญหายจากท้องถิ่น สำหรับงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน จะจัดถึงวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการผลสำเร็จจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เช่นโครงการชาติพันธุ์โมเดล โครงการยกระดับและพัฒนาวิชาลัยชุมชน เพื่อการสร้างสรรค์งานผ้า งานคราฟต์ และงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ไทย ทั้งมีกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญาผ้าไทย อาทิ การสาวไหมและการปักผ้า จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ การสาธิตดุนทองจากสถาบันสิริกิติ์ ตลอดจนการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจากทั่วประเทศจำนวน สองร้อย ร้านค้า